นะครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันเรื่องของเกาะสมุยนะครับซึ่งได้รับการเลือกให้เป็นเกาะน่าเที่ยว ติดอันดับ 7 ของโลกทีเดียวนะครับแต่พูดคุยกับคุณรัชพร พูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย ในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลด้วยกันนะครับเป็นกระปุกออมสินตู้นิรภัยและกระปุกออมสินตู้ ATM เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้ เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นครับ ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับโดยทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอดหรือว่า GSB Plus นะครับซึ่งจะเป็นการต่อยอดลูกค้าสินเชื่อ เดิมของธนาคารลูกค้าสินเชื่อเคหะเดิมของธนาคารออมสินนะครับวงเงินสินเชื่อ10ล้านบาทครับเวลาในการผ่อนชำระนาน25ปีด้วยกันทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอดหรือว่า GSB Plus โดยลูกค้าที่สนใจจะต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับวงเงินสินเชื่อ10ล้านบาท ระยะเวลาการผ่อนชำระนาน25ปีนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอด GSB Plus สำหรับลูกค้าสินเชื่อเคหะปัจจุบันของธนาคารนี้โดยมีวงเงิน10ล้านบาทคำถามคือระยะเวลาในการผ่อนชำระนานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวสารข้อมูลดีๆครับมาฝากท่านผู้ฟังกันธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7นะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ4นั้นจะได้รับอัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.35 ต่อปีจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อท่านฝาก เงินครบเป็นเวลานาน4เดือนนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ7นะครับจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.45 ต่อปีจะ ได้รับดอกเบี้ยตอนฝาก ครบ7เดือนแล้วนะครับการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำ 10,000 บาทครับฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทสำหรับบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปอันนี้เป็นคุณสมบัตินะครับผู้ที่จะเปิดบัญชีเนี่ยต้องเป็น บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปแล้วก็นิติบุคคลสามารถเปิดได้ทุกประเภทนะครับไม่จำกัดวงเงินรับฝากเปิดรับฝากจนถึงวันที่31มกราคม2565นี้นะครับ การท่าเรือแห่งประเทศไทยครับร่วมกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ในการผลักดันนโยบายการบริหารการจราจรและการบูรณาการด้านข้อมูลเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อดำเนินการพัฒนาท่าเรืออัจฉริยะหรือว่า Smart Port ในพื้นที่ของท่าเรือแหลมฉบังนะครับในการมุ่งสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ หรือว่า Smart City พร้อมกับการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ทันสมัยซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรของท่าเรือแหลมฉบังได้อย่างยั่งยืนนะครับโดยมีข้อตกลงความร่วมมือเป็นระยะเวลานาน3ปีด้วยกันซึ่งจะเริ่มเมื่อตอนที่ข้อตกลงความร่วมมือฉบับแรกในวันที่ 11 มกราคม 2565 สิ้นสุดลงตามระยะเวลานะครับ สำหรับโครงการพัฒนา Smart City ในพื้นที่ท่าเรือแหลมฉบังนี้ก็จะประกอบไปด้วย แนวทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งเสริมด้านการบูรณาการข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ตามนะครับการพัฒนา ระบบการบริหารจัดการท่าเรืออัจฉริยะหรือว่า Smart Port ก็ตามนะครับแล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อช่วยในการบริหารเวลาของรถบรรทุกที่จะนำเอาสินค้าเข้าหรือออกจากท่าเรือแหลมฉบังเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้ครับยังจะช่วยส่งเสริมให้เกิดการต่อยอดการใช้ประโยชน์จากข้อมูลท่าเรืออัจฉริยะให้มีศักยภาพ เพิ่มความคล่องตัวในการบริหารจัดการตู้คอนเทนเนอร์ลดต้นทุนโลจิสติกส์แก้ไขปัญหาการจราจรลดมลภาวะและปัญหาสิ่งแวดล้อมตลอดจนการเพิ่มคุณภาพ ชีวิตให้กับชุมชนโดยรอบท่าเรือแหลมฉบังด้วยนะครับ วันนี้ครับวันที่ 20 มกราคม 2565 นะครับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เป็นประธานในการเปิดงานสัมมนาชื่อว่า Thailand Future Smart and Sustainable Mobility นะครับขับเคลื่อนประเทศไทยสู่อนาคตที่ยั่งยืนและมีการกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อที่ว่าชีวิตคนไทยจะดีขึ้นอย่างไร บนแผนคมนาคมนะครับซึ่งงานนี้จัดโดยกระทรวงคมนาคม มีการจัดทำแผนการพัฒนาระบบขนส่งของไทยในระยะ 20 ปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 จนถึงปี 2579 นะครับทั้งที่เป็นแผนระยะกลางแล้วก็แผนในระยะยาวทั้งการคมนาคมขนส่งทางบกทางรางทางน้ำและทางอากาศนะครับนอกจากนี้ครับกระทรวงคมนาคมยังได้เตรียมแผนงานสำหรับอนาคตของประเทศไทยด้วยการเริ่ม ดำเนินการศึกษาจัดทำแผนและพร้อมที่จะเดินหน้าโครงการในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาจัดทำแผนแม่บท MR Map ซึ่งเป็นแผนการพัฒนาระบบโทรคมนาคมเอาไปครับระบบคมนาคมในอนาคตนะครับแล้วก็เป็นการพัฒนาแนวโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองคู่ขนานไปกับโครงข่ายรถไฟทางคู่ประกอบไปด้วย 10 เส้นทางหลักทั่วประเทศนะครับ ประการต่อมาครับเรื่องของโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันนะครับคือโครงการ Land Bridge ชุมพรระนองซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการศึกษาความเหมาะสมของโครงการและเมื่อโครงการต่างๆที่กระทรวงคมนาคมกำลังดำเนินการอยู่ทั้งหมดเสร็จแล้วหรือว่าแล้วเสร็จนะครับก็จะสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศกับนานาประเทศได้และประชาชนคนไทยก็จะได้รับประโยชน์จากแผนการลงทุนด้านคมนาคมอีกด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับ ช่วงเล่าสารโดยธนาคารออมสินนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของเกาะสมุยที่ได้รับเลือกให้เป็นเกาะน่าเที่ยวอันดับ 7 ของโลกนะครับพูดคุยกับคุณรัชพร พูลสวัสดิ์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับรัชพรครับ
สวัสดีครับคุณเรืองพัฒน์ครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆน่าจะติดอันดับ1ใน3เลยไหมฮะ
ครับจริงๆเกาะสมุยก็มีความ สวยงามมีแหล่งดึงดูดกันเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ
นั่นน่ะสิ กั
ชาวเกาะสมุยครับ
บ โดยนิยามเนี่ยคำว่าเกาะสมุยจะรวมไปถึงหมู่เกาะอ่างทองอะไรด้วยไหมฮะ
ใช่ครับเกาะสมุยก็จะมีเกาะรอบๆนะครับเกาะบริวารหลายๆเกาะมีเกาะราบเกาะแตนนะครับมี
อ๋อรวมด้วยนะอ๋อ ครับครับ ฮ่าฮะ
หลายหลายที่เลยครับที่เป็น
อ๋อครับ
แหล่งท่องเที่ยวนะครับตอนนี้มาเที่ยวเกาะสมุยก็คนส่วนมากก็จะ นั่งเรือนะครับไปชมมีเกาะมัดสุมที่มีหมูนะครับเกาะราบที่มีกวางนะครับแล้วก็หมู่เกาะอ่างทองนะครับมีเกาะแตนนะครับมีหลายๆเกาะ
ครับ โอ้โหเยอะเลยนะฮะ
บริวารรอบๆครับ
อ๋อครับเอ้ยอย่างนี้อะไรที่ทำให้เป็นปัจจัยในการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาเลือกให้เราเป็นอันดับ7ของโลกเนี่ย
ครับมีหลายสิ่งนะครับในส่วนของตัวเกาะสมุยเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ผมว่า สถานที่นะครับในการดึงดูดต่างๆนะครับมีแหล่งอำนวยความสะดวกนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเรามี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น หาดนะครับหาดเรามีหาดหลากหลายนะครับที่อยู่รอบๆของเกาะสมุยเองเนี่ยเรามีทั้ง
อืม
หาดเฉวงหาดละไมหาดอะไรต่างๆนะครับคือเรามีหาดหลากหลายซึ่งทุกอย่างเนี่ยธรรมชาติเนี่ยกลับคืนสู่
ครับ
ธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับตั้งแต่เรามีโควิดนะครับทำให้เกาะสมุยเนี่ยเราเกาะสมุยเราค่อนข้างกลับมาสวยงามนะครับตอนนี้แล้วก็รวมไปถึงนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับซึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยเรามีค่อนข้างเยอะนะครับมี
ครับ อืม ครับ อืม
เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลกมีโรงแรมระดับ5ดาวนะครับหลายๆหลายๆที่นะครับก็
ฮะ
ด้วยความรู้สึกเหล่านี้นะครับซึ่งเกาะสมุยเองเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ได้เป็นความรู้สึกเหมือนในเมืองนะครับซึ่งบางที่เนี่ย หากเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะได้รับความรู้สึกว่าเรายังอยู่ในเมืองอยู่นะครับ
ในเมืองอืม ครับ
อันนี้เกาะสมุยนี่เป็นความรู้สึกเกาะเลยนะครับและก็บนเกาะก็มีทุกอย่างครบครันนะครับ
ทำไมล่ะครับ ครับ ครับทีนี้เอาละพอเราได้ ความรู้สึกจากนักท่องเที่ยวมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องสานต่อจากนี้ไปคืออะไรการต่อยอดนะฮะ
ครับความต่อยอดนะครับจากอันนี้คือเรามีชื่อเสียงจากด้านนี้แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเราจะเอามาเป็นจุดขายนะครับในการทำการตลาดต่างๆนะครับทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นการตลาดทั้งภายในประเทศหรือต่างประเทศนะครับซึ่งโดยนิตยสาร
อ่าฮะ ครับ
Travel and Leisure เนี่ยเป็นนิตยสารท่องเที่ยวระดับโลกนะครับซึ่งผู้อ่านเองเนี่ยก็ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวในกลุ่มที่เป็น
อืม
นักท่องเที่ยวที่ ถือว่าเป็นระดับสูงนะครับที่มีกำลังจ่ายสูงนะครับก็
ครับ
ทางเกาะสมุยเนี่ยก็ พอเราได้รับ อันนี้มาเนี่ยได้รับรางวัลนี้มาเนี่ยเราก็สามารถนำมาโฆษณานะครับเพื่อดึงดูดนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมถึงเป็นเกาะอันดับต้นๆของโลกนะครับเราก็
อืม ครับ
สานต่อนะครับโดยในพื้นที่เองเนี่ยแม้เป็นเรามีหลายอย่างนะครับมี ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของตลาดไมซ์นะครับซึ่งเป็น7สิ่งนะครับของ
ครับ
ตลาดไมซ์ชุมชนนะครับไมซ์นี่ก็คือเดินทางเป็นหมู่คณะนะครับตอนนี้มีคนไทยเนี่ยเดินทางมากันเป็นกลุ่มนะครับไม่
อืม ฮะ
ว่าจะเป็น กลุ่มของให้รางวัลนะครับกลุ่มรางวัลจากบริษัทนะครับมากันเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มรางวัลมีกลุ่ม
อืม
การประชุมสัมมนาต่างๆนะครับเดินทางกันมานะครับซึ่งเกาะสมุยเองก็มีการรองรับเหล่านี้โดยมีทั้งท่องเที่ยวชุมชนและท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับ
ครับ ครับแล้วยังไงต่อครับคุณรัชพรนะน่าสนใจ
ครับเรา ก็ดึง สิ่งเหล่านี้นะครับมาเป็นกิมมิคนะครับก็หลังจากนี้เราก็มีการนำ7อย่างของเกาะสมุยนะครับนำออกมาเพื่อเป็นจุดขายว่าเกาะสมุยเราเนี่ยใน7อย่างที่ควรต้องมาเมื่อมาทำที่เกาะสมุยนะครับ
ครับ
อะไรที่เป็น ระดับโลกนะครับที่ทุกคนเนี่ยมาแล้วไม่ควรพลาดนะครับ
ครับ อะไรบ้างฮะ
ก็มียกตัวอย่างนะครับเคยมีหนังสือนะครับ Lonely Planet เนี่ยบอกว่ามาเกาะสมุยต้องไปดูพระอาทิตย์ตกที่โซนตลิ่งงามนะครับเพราะโซนนั้น
อืม
มองเห็น จะมีภาพเรือเฟอร์รี่วิ่งผ่านนะครับแล้วก็เป็นเกาะ4เกาะ5นะครับซึ่งเป็นเกาะรังนกสวยงามมากๆนะครับนิตยสาร
ครับ
Lonely Planet เคยลงไว้นานแล้วเหมือนกันเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะทำนะครับก่อ
อ๋อ
นตายอะไรเหล่านี้
เดี๋ยวนะครับคุณรัชพรอันพระอาทิตย์ตกนี่คือมันตกมาจากฝั่งแผ่นดินใหญ่ไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับแต่มองเห็นจากฝั่ง จากตรงฝั่งนี้เลยครับใช่ครับฝั่งตลิ่งงามของเกาะสมุยซึ่งมีโรงแรม5ดาวหรือมีบาร์ตอนเย็นนะครับหลายๆที่นะครับซึ่ง
ฝั่งสมุย อ๋อเหรอฮะอ๋อ ฮะฮะ
หลายๆคนเนี่ยพอซึ่งตอนเย็นๆนะเขาจะไปตามบาร์เหล่านั้นนะครับแล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกกันซึ่งพระอาทิตย์ตกตรงนั้นก็จะเป็นวิวซึ่งเป็นวิวระดับโลกเลยครับ
ครับครับ ครับอ๋อผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมไม่ดูพระอาทิตย์ขึ้น <laughs> ดูพระอาทิตย์ตก แต่พระอาทิตย์ก็สวยนะ
มีทั้งขึ้นทั้งตกครับมีสองฝั่งเลยครับ
นั่นสิเพราะปกติแล้วถ้าเรานึกภาพออกเนี่ยพระอาทิตย์ตกมันจะต้องหันหน้าเข้าไปที่แผ่นดินถูกไหมฮะแล้วก็มันก็จะมีภูเขาอะไรพูดง่ายว่ามันจะตกเร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาถ้าเกิดหันไปทางนั้นเนี่ยมันกลับสวยงามอย่างนั้นอีกเป็นอย่างนั้นไป
ครับ
โอ้โหน่าสนใจ
สวย สวยครับสวย
อ๋อ ทีนี้อย่างถ้าเกิดว่าอย่างนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยโปรแกรมการท่องเที่ยวเขาจะเป็นยังไงบ้างฮะถ้ามาจากยุโรปมาจากต่างประเทศพวกนี้
นักท่องเที่ยวส่วนมากนะครับเขาก็เดินทางเข้ามาตอนนี้สามารถวันนี้เนี่ยทางที่ประชุมศบคเนี่ยได้ประกาศให้เราสามารถมี Test and Go แล้วนะครับก็คาดว่า1
ครับ
กุมภาพันธ์เนี่ยจะสามารถเดินทางกันได้ครับนักท่องเที่ยวชาวไทยก็เดินทางได้ปกติแต่นักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยส่วนมากเดินทางเข้ามานะครับเขาก็เมื่อตรวจ RT-PCR เสร็จเขาสามารถเดินทางท่องเที่ยวกันได้นะครับก็มีหลากหลายนะบางคนอยากเช่ารถบางคนเนี่ย อยากจะเช่ามอเตอร์ไซค์นะอันนี้คือความฝันเขาเลยนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยอยากเช่ามอเตอร์ไซค์ขับในเมืองไทยเพราะว่าเขาไม่สามารถขับได้ในที่บ้านเขานะครับ
ฮะ บ้านเขาขับไม่ได้มันหนาวนะฮะไม่ใช่อะไรอืม
ใช่ครับ ใช่ครับแม้กระทั่งดาราฮอลลีวูดหลายๆคนนะครับอย่างเจซีบียอนเซ่เนี่ยยังเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเลยนะครับ
ครับ อ่าซึ่ง
เมื่อมาบ้านเรา
มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นกับมาใช้ชีวิตที่มัน low life อะไรพวกนี้ไหมฮะเบาๆ
ใช่ครับ
สบายๆแล้วก็
ใช้ความรู้สึกเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนมาเที่ยวบ้านเหมือนแบบคนไทยที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มาเขาก็มีอาหารนะครับที่เกาะสมุยเนี่ยมีอาหาร
ฮะ อ๋อ
local เยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ ครับ
มีอาหารของเกาะสมุยเองโดยเฉพาะซีฟู้ดเนี่ยด้วยความที่เกาะสมุยนะครับเป็นเกาะมีประมงชายฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือจะเข้าออกทุกวันนะครับไม่ได้ออก
อ่า ใช่ ครับ
3-4 วัน 5 วันแล้วกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นปลาจะสด
อ๋อ
นะครับอาหารทะเลเนี่ยจะสด
ครับ
นะครับแล้วเราก็มีอาหาร ของเกาะสมุยนะครับเป็นตำรับเกาะสมุยซึ่ง
อืม
อาหารของเกาะสมุยเองเนี่ยก็เป็น ตกทอดมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่านะครับสมัยนู้นก็เป็นอาหารของคนเกาะสมุยซึ่งจะต่างจากอาหารใต้อีกทีหนึ่งนะครับจะมีความเป็นใช้มะพร้าวค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ เลยฮะ อ๋อแต่จริงๆอาหารใต้ก็ใช้มะพร้าวแต่ยังไม่เยอะเท่าสมุยเพราะสมุยเยอะกว่า
ใช่ครับรสชาติอาหารสมุยจะนุ่มนวลกว่าอาหารใต้อาหารใต้จะเผ็ดกว่าครับ
อ๋อ ครับครับนั้นอันนั้นคือเดี๋ยวท่านฟังจะงงคำว่าอาหารใต้หมายถึงบนแผ่นดินใหญ่แล้วกัน <laughs> จะได้เข้าใจง่ายๆแล้วก็ของสมุยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาอืม
ใช่ครับใช่ครับ อาหารใต้ก็คือคั่วกลิ้งแกงเหลืองอะไรต่างๆนะครับอาหารสมุยจะประกอบไปด้วยกะทิเยอะๆนะครับจะมีแกงกะทิปลาต่างๆนะครับซึ่งปลาเนี่ยก็เป็นปลาที่จับได้ในวันนะครับจะเป็นปลาอินทรีปลา
ฮ่าฮ่า ครับ อืม ครับ
ปลาพรามปลาที่เป็นปลาเบ็ดหรือปลาอวน
ครับ
ในชายฝั่งนะครับแล้วรสชาติจะต่างกันกับปลาที่
อ่าครับ
หลายๆวันเข้ามาอีกทีนะครับก็เลยอยากให้
อ่าฮะ
ท่านผู้ฟังเนี่ยเมื่อมาเนี่ยอยากให้ลองอาหารสมุย
ครับ
นะครับเป็นอีกสาขาหนึ่งซึ่ง gastronomy เนี่ยทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยเนี่ยก็กำลังมีแผนนะครับในการโปรโมทเรื่อง
อืม
gastronomy หรือตำรับของสมุยนะครับสมุย Lost Recipe ตำรับของสมุยสมัยก่อนที่หายไปนะครับจะนำกลับมา
อืม ครับ ครับแล้วนักท่องเที่ยวเขากินได้ไหมฮะอาหารสมุย
โอ้มีต่างชาตินะครับตอนนี้เขานิยมมีร้านอาหารที่นำมาทำ ตำรับสมุยนะครับแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเป็นที่นิยมนะครับเนื่องจากเป็น
ครับ อ๋อ
รสชาติที่ไม่ได้เข้าถึงยากนะครับเป็นรสชาติที่เน้นรสชาติของวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบความสด
นั่นสิ เรา อืม
อะไรต่างๆนะครับไม่ได้มี
ครับ
เครื่องแกงหรือเครื่องเทศที่ฉุนอะไรมาก
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมี story บอกให้นักท่องเที่ยวเข้าใจกันว่าอาหารไทยก็คืออาหารไทยอาหารใต้คืออาหารใต้อาหารสมุยก็คืออาหารสมุยนะ
ใช่ครับ
มันอาจจะคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่กันหรอก <laughs> มันไม่ใช่อย่างเดียวคนละอย่างกันเลยนะครับโอ้โหฟังแล้วน่าสนใจนะฮะส่วนเรื่องของ การที่จะรัฐบาลค่อยๆผ่อนคลายลงไปเนี่ยสภาวะของการท่องเที่ยวสมุยจากนี้ไปมันจะเป็นยังไงต่อคุณรัชพรครับ
ผมดู นะครับมีจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับคือระยะเวลา10วันที่เราเพิ่งเปิดบ็อกซ์มานะครับ
ครับ
เรา มีการจองมากว่าพันกว่าคน 1,600 คนนะครับผมคิดว่านะครับถ้าเป็น
อืม
Test and Go นะครับเราจะมีนักท่องเที่ยว ขึ้นมาอีกนะครับเราได้สัมผัสแล้วนะครับในช่วงปีใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
ตอนแรกเนี่ยผมก็ยังมีความกังวลว่า เกาะสมุยเราจะกลับมาฟื้นคืนเหมือนเดิมยากนะครับเนื่องจากภาวะโควิดเนี่ยทำให้ทุกอย่างซบเซาไปปรากฏว่าช่วงปีใหม่นะครับหลังจากเปิด
อือฮึ
Test and Go เนี่ย
ครับ
ตอนแรกผมก็จะอัดแคมเปญกระตุ้นอะไรต่างๆปรากฏว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาโดย อย่างออร์แกนิกโดยธรรมชาติ
อืม
ร้านรวงต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมาเปิดมีสีสันมากขึ้น
ครับ
นะครับโดยไม่ต้องกระตุ้นทำให้เป็นข้อพิสูจน์ว่าเมือง หรือเกาะสมุยเองเนี่ยเป็นมีชื่อเสียงระดับโลกอยู่แล้วนะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยอยากเดินทางกันมานะครับตรงนี้เองเนี่ยเราก็เบาใจลงนะครับที่เหลือเนี่ยเราคงทำการตลาดเพิ่มเติมใน
อืม ครับ อืม
บางจุดที่เขาไม่ทราบว่าเรายังเดินทางเข้ามาได้
อืมครับส่วนการเดินทางเข้าไปเนี่ย ถ้าเทียบกับว่ามาทางท่าอากาศยานสุราษฎร์ กับมาทางพูดง่ายว่าทางแผ่นดินใหญ่กับทางที่ขึ้นเครื่องไปลงที่สมุยเลยเนี่ยมาทางไหนมากกว่ากันฮะ
เดี๋ยวนี้มา เยอะกว่าครับ
ครับ
นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
ต่างชาติต่างชาติ
ส่วนมากจะมาลงที่
สุราษฎร์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะมาลงที่ เขาสามารถตอนนี้เขาสามารถลงกรุงเทพแล้วเข้ามา Test and Go หรือ Sandbox ที่เกาะสมุยได้โดยไม่ต้องผ่านที่อื่นนะครับเรามี flight โดยเฉพาะนะครับ
อ๋อเหรอฮะ ครับครับ แล้วก็ถ้าจะมารถไฟอะไรก็ยังอีกหลายช่องทางนะสามารถเดินทางมาได้เลยสมุยตอนนี้
ใช่ครับก็ข้ามเรือเราก็มีเรือเฟอร์รี่นะครับมีอะไรต่างๆแต่ว่าทางท่าอากาศยานตอนนี้ราคาก็ไม่ได้สูงมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
2,000 นิดๆนะครับก็เดินทางมาได้แล้ว
อ๋อก็โอเค 2,000นิดๆนี่แลกกับถ้าเดินทางทางบกก็กี่ชั่วโมงคะเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับนี่ลงถึงเลยนะครับโดยเฉพาะ สนามบินเนี่ยอยู่ใจกลางนะครับ
เกาะสมุยเลย
ของหาดสมิง
ครับ
ลงมาถึงก็พักผ่อนได้เลยครับ
นั่นสิผมเคยไปเครื่อง TG สมัยก่อนนะสมัยนี้ TG ไม่ได้บินแล้วมั้งสุราษฎร์ใช่ไหม จาก TG เนี่ยก็ไปลงที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีแล้วก็ต่อรถมาที่
ครับ
ท่าเฟอร์รี่อีกประมาณ2ชั่วโมง ใช่ไหมฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคุณรัชพรแต่แล้วก็ข้ามเรือเฟอร์รี่มาอีกเกือบชั่วโมงหนึ่งเฟอร์รี่อีกเกือบรอกันไป3ชั่วโมงกว่ารวมเวลาบินอีก4ชั่วโมง
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณ 2 ชั่วโมง ใช่ครับ
อันนี้คือชั่วโมง15 นาทีป่ะฮะสมุยถ้าเกิดบินตรง
ใช่ครับชั่วโมง15 นาทีถึงก็เอากระเป๋าเข้าที่พักได้เลยนะครับไม่ต้องข้ามเรือไม่ต้องอะไรกัน
ครับ ทีนี้ถ้าคนไทยอยากจะไปเที่ยวบ้างล่ะคุณรัชพรครับ
ครับ ตอนนี้สำหรับคนไทยนะครับก็ท่านที่
ครับ
ฉีดวัคซีนครบ2 เข็มแล้วเดินทางได้เลยไม่ต้องตรวจ ATK เลยครับ
อ๋อเหรอฮะวันนี้ผมก็ไปได้เลยแต่เนี่ย
ใช่ครับเก็บกระเป๋าจองเครื่องมาได้เลยครับไม่ต้องตรวจ ATK ไม่ต้อง
เออ
อะไรเปิดหมอแอปหมอพร้อมให้ดูได้เลยครับ
อ๋อครับน่าสนใจเพราะฉะนั้นใครที่จะไปตอนนี้ก็จะเรียกเป็นโอกาสทองเลยไหมฮะเพราะว่าเกาะสมุยตอนนี้กำลังเริ่มที่จะบูมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณรัชพรครับ
ใช่ครับแล้วก็ราคาต่างๆก็ไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ราคาต่างๆก็เป็นทำแท็กซี่มิเตอร์นะครับทางสมาคมเองนะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับจาก
ครับ
ชมรมแท็กซี่ต่างๆเนี่ย
ครับ
กดมิเตอร์ให้นะครับตอนนี้มีการกดมิเตอร์บอกราคาเน้นย้ำเรื่องการบอกราคาก่อนที่จะ
อืม ตกลงใจกัน
รับการบริการนะครับ
ครับเอาละเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปเที่ยวสมุยได้ตอนนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเราก็ตอบไม่ได้ถ้าเกิดเยอะขึ้นมาอีกปุ๊บเนี่ยอาจจะเดินทางลำบากนิดนึงนะครับก็ว่ากันไปนะครับเอาละครับมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับคุณรัชพรฮะเชิญฮะ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับหรือท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับให้ พิจารณานะครับ holiday หน้านะครับของทุกท่านนะครับอยากเรียนเชิญมาเที่ยวเกาะสมุยนะครับเกาะสมุยเนี่ยมีที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบนเกาะเองมีวัฒนธรรมท่องเที่ยววิถีชุมชนนะครับหรือมี
ครับ
beach club นะครับมีโชว์ต่างๆนะครับมีสถานที่สวยๆโรงแรม5ดาวโรงแรมมีตั้งหลายหลากหลายหลักพันนะครับตอนนี้ก็อยากเชิญทุกท่านนะครับอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารเกาะสมุยนะครับมีโชว์มีอะไรต่างๆนะครับอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือครอบครัวนะครับหรือแม้กระทั่งจัดสัมมนาหรือเป็นกลุ่มนะครับสามารถเดินทางกันมาได้เพียงแค่ฉีดวัคซีนครบ2
อืม ครับ
เข็มเท่านั้นเองครับ
อืม ครับได้ครับเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณรัชพรครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับคุณรัชพร พูลสวัสดิ์นะครับนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับใครที่ยังไม่เคยไปก็ไปเที่ยวกันได้นะฮะช่วงนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถามถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอสินเชื่อเคหะเพิ่มยอดหรือว่า GSB Plus เพื่อเป็นการต่อยอดลูกค้าสินเชื่อเคหะของธนาคารในปัจจุบันด้วยนะครับวงเงินสินเชื่อสำหรับ GSB Plus คือ 10 ล้านบาทคำถามคือผ่อนชำระนานกี่ปีคำตอบคือ 25 ปีเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้นะครับกลับมาบอกกล่าวกันวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
วิกฤต